โอ้โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูเจ็บหน้าอก <laughs> ไอ้เหี้ยกูตีหน้าอกตัวเองแรงทำไมเนี่ย ก็เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม จี ทีเอ V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ mod คองนั่นเองนะครับผมที่กำลังเป็นกระแสกับไอ้ก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังเป็น mod คองนะครับผมอันนี้เป็น mod คองจริงๆนะครับผมที่เขาปล่อยออกมาแต่ว่ายังไม่น่าจะยังไม่ปล่อยตัวเต็มออกมานะครับผมปล่อยให้มาลองเล่นกันดีกว่าก่อนนะครับผมปล่อยให้มาลองมาเล่นก่อนนะครับผมคือโอ้โหผมเล่นดูแล้วโคตรเท่โคตรสนุกโคตรมันโคตรโหดโคตรฮาโคตรอะไรกันทั้งนั้นเลยครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอะ โอ้คือแบบมันสุดจริงว่ะ mod นี้แต่ว่ามัน มันอลังการมากเลยนะผม mod นี้อันนี้เป็น mod คองจริงๆนะครับผมแต่ว่าที่จริงมันมีดาบอยู่นะครับเป็นอาวุธของมันที่เหมือนในในหนังอ่ะเหมือนหนังที่คลิปกำลังเป็นกระสือนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่กระแสต่างหากเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา <laughs> เหมือนมีคนอยากมีส่วนร่วมกับกูอ่ะเหมือนมึงอยากมีส่วนร่วมกับกูอะครับ มานี่ดิ มึงมานี่ดิโอ๊ยไอ้เหี้ยจับเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้โอ้ มันอยากมีส่วนร่วมกับผมอ่ะ คือขึ้นมาใหม่ <laughs> งั้นก่อนที่จะชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมไปชมกันเลยครับผม มาแล้วเว้ยคิงคอง โอ้โหปึ้ม โอ้โห frame rate กู drop โคตรเยอะอืมสวัสดี โอ้โหดูเดี๋ยวผมเดินให้ดูก่อน โอ้โหนี่มันสุดยอด กูนึกว่าไททันเฮ้ย รู้จักคิงคองไหมครับทุกคน เออโอ้ ขออาละวาดให้สะใจหน่อย มาดิครับ ขออาละวาดให้สะใจนะครับรู้จักคิงคองไหมเฮ้อ โอ้ย เดี๋ยวดูท่ามันก่อนท่ามันนะ ดูครับโอ้โหท่าโคตรเยอะนะครับผมบอกไว้ก่อน คือท่านี้โอ้โหไม่อยากจะคุย สวัสดีครับไอ้พวกมนุษย์ ไอ้พวกมนุษย์นี่เหยียบเหยียบเหยียบมันมดเลยเหยียบมันมดเลยโอ้โห ไอ้ที่สะใจเกินไปนะเนี่ยไปเหยียบมันมดเลยเหยียบมันมดเลย เหยียบมันมดเลยเหยียบมันมดอืมอืมอืมโอ้รถโคตรเยอะโอ้สวัสดีมนุษย์นางโง่โอ้เหยียบโอ้โหตำรวจตำรวจมีตำรวจด้วยมาดิเออหยิบมันของเล่น เฮ้ยสวัสดีครับคุณตำรวจอืมโอ้โห เป็นไงครับคุณตำรวจบอกไปเลย แรงผมนี่โอ้โหสามารถยกรถคุณตำรวจได้สบายนะครับ ไหนวะโอ้ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นตัวตำรวจ <laughs> ตัวเล็กเกินไปนะครับคุณตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจตัวโคตรเล็กไอ้เหี้ยตำรวจตัวเล็กเกิน ฮึบไอ้คุณป้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ
โอ้โห อีคุณป้าแทบเละนะเมื่อกี้โทษทีนะครับป้า คุณป้าเกะกะทางผมเองโอ้ไหนตำรวจหยิบรถตำรวจโอ้ยไหน ไหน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 โอ้ยเก่งตำรวจ คุณตำรวจครับของฝากจากเชียงราย โห ไอ้เหี้ยโคตรโหดว่ะ เดี๋ยวดูท่าก่อนโอ้โหมามา ขอทุบพื้นหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถขนไม้ เฮ้ย รถขนไม้อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โหรถขนไม้นี่เหรอคันใหญ่ นี่เหรอรถเอ้ยมันกลัวปะเนี่ย กลัวกูปะเนี่ยอืมเหยียบเลย <laughs> แค่เหยียบเธอก็พังแล้ว เฮ้ยเหมือนกับพวกมดเลยว่ะผมมองไม่ค่อยจะเห็นเลยว่ะดูมุมมองดิ โอ้มีมุมมอง นี่นี่เหยียบตำรวจ ทำได้แค่เนี้ย โอ้เรียกฮอมาเถอะคุณตำรวจ ผมว่ามันกระจอกเกินไปนะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะทำเป็นยิงทำเป็นยิง มีฮอมาด้วยเว้ยมีฮอมาด้วยเว้ย มีฮอมาด้วย โอ้ย ไหนวะตำรวจไปไหนหมดแล้วอ่ะตำรวจคุณตำรวจ จับรถเลย ไหนวะเห็นฮอนแวบๆเมื่อกี้ เห็นฮอมันแวบๆคุณตำรวจ คุณตำรวจ มึงมีเป้าเรียกอุลตร้าแมนมาช่วยเดี๋ยวนี้เลยกูอยากจะสู้กับอุลตร้าแมนแล้วตอนนี้โอ้โห มอดของแม่งพลังโคตรโหด โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอ้ยสู้กับธานอสได้ปะเนี่ย <laughs> ไอ้ธานอสมันต้องเจอคองแล้ว ไม่ต้องคองกับก็อดซิลล่าต้องคองกับธานอสเว้ย โอ้โห เดี๋ยวดูท่าต่อไปดีกว่า อันนี้ท่าอะไรวะ โอ้โหกระทืบกระทืบกระทืบขี้แตก เห็นปะ ไหนคุณตำรวจไอ้มอไซค์มอไซค์ไอ้เหี้ยเห็นเห็นโคตรไม่มองไม่ค่อยจะเห็นเลยวะตัวโคตรเล็กอะ <laughs> เหมือนผมเป็นไททันเลยวะเฮ้ยไททันกูคือมนุษย์ไททัน ผมคือมนุษย์ไททัน ไททัน อืมเหยียบเละเหยียบเละหมดนะ โอ้ เหยียบเละหมด มนุษย์ไททัน เดี๋ยวเรียกตำรวจเป็นหกดาวเลย เฮ้ยหกดาวที่ไหนมันมีแค่ห้าดาว <laughs> มาห้าดาวก็ห้าดาวดิมันก็จะกลัวครับ มึงสู้มนุษย์ไททันของกูได้ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้โห โคตรมัน โคตรมันเหยียบเลย เฮ้ยฮอมาแล้วฮอมาแล้ว สวัสดีครับคุณฮอ มันมีท่าตบฮออยู่นะนี่ใช่ป่ะท่าตบฮอ โอ้นะท่านี้ท่าถีบว่ะถีบได้ปะเนี่ย อันนี้ถีบไม่ได้ปะ นี่ท่าตบฮอ มีท่าตบฮอด้วยมันมานี่ไอฮอ ไอมนุษย์แมงปอเอาไอเหี้ยมันบินหนีเฉยเอ้า เฮ้ยไปลำนู้นก็ได้วะ ไอมนุษย์แมงปอเอาตบไปโดน มนุษย์แมงปอ บึมโอ้โหระเบิดเลยวะ เฮ้ยตำรวจมึงทำงานได้แค่นี้เหรอ รถไฟวะรถไฟไฟฟ้า นี่ไงโอ้โห คอง วี เอส รถไฟไฟฟ้าเฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยกูตกบักตกบักตกบัก ขึ้น กูตกบักโอ้ยขึ้นได้แหละ กูตกบัก เอา คุณฮอครับอืม ฮ่าฮ่าฮู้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  เฮ้ยยิงปืนใครยิงปืนใส่กูวะไม่มีวิสัยเลย เฮ้ยต้องไป วี เอส ค่ายทหารแล้วมั้งเนี่ยกระจอกเกินตำรวจทำอะไรผมไม่ค่อยจะได้เลยโอ้มันคันๆนะเฮ้ย มันคันๆเหมือนสะกิดผมอะ หืม <laughs> ไอ้พวกยุงไอ้พวกแมลงนี่อะไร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 คุณตำรวจอะไรคุณตำรวจ ไปครับไปไปอยู่กับฮอของคุณนุ่นอุ้ยบอลลูนหยิบถึงปะน่ะอีกสูงเกินวะน่าจะไม่ถึงเฮ้ยลองโยนดูดิ หยิบมา เฮ้ยหยิบคนมาทำไมเนี่ย โอ้โยนไม่ถึงหรอกมั้งไกลเกิน กูน่าจะโยนไม่ถึงวะ ไอ้เหี้ยมันไกลเกินนะ เออ เอาเพื่อนมึงไป โอ้โหตำรวจนี่ห้าดาวพวกมึง ขี้เกียจทำงานเหรอ ฮึมึงมานี่ดิขี้เกียจทำงานเหรอครับพวกตำรวจ หายหัวไปไหนหมดโอ้โห ฉากโคตรเท่เอาเอาเอาใครวะ มึงเห็นมึงเห็นกูปะเนี่ยขับชนตีนกูทำไมล่ะ มึงกลัวกูนิดนึงก็ได้นะเฮ้ย อือตบไปเลย เหมือนแมลงหวี่แมลงวันเว้ยเฮ้ยใครยิงปืนวะ เสียงใครยิงลูกซอง เสียงใครยิงลูกซอง ยิงทำไมครับ ยิงทำไมครับ ไอ้เหี้ยโคตรสะใจนะครับ มีโหดกว่านี้ไหมครับคุณตำรวจโคตรสะใจนะโคตรสะใจ โคตรสะใจนะไม่ใช่โคตรสะผม เสียงใครวะ อ๋อนี่ฮอฮออีกแหละ กูอยากเจอโหดกว่านี้อะ มึงรู้จัก มีโหดแค่นี้เหรือเพื่อนโอ้โหกระเด็น กระเด็นโคตรไกลวะท่าต่อไปท่าอะไรวะ อ๋อนี่ท่าตบอีกแหละเอาทำไมท่าตบมันเยอะจังวะท่าตบยุงเหรอ อันนี้ท่าอัด อันนี้ก็จะเป็นท่าอัดอ๋ออัดขึ้น เฮ้ยมันก็ใช้ไม่ได้ดิ อือ โอ้โห เฮ้ย กูว่าน่าจะทำมอสก็อดซิลล่ามาเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเขาผมว่าเขาน่าจะทำใหม่นะ ต้องรอดูอนาคตครับผม นี่ โอ้โห โอ้ตกเลยเว้ย มันจริงเว้ย อืมอุ้ยเดี๋ยวผมลองไปถล่มค่ายทหารกันดีกว่าครับผมไป
A few moments later.
เฮ้ยพวกตำรวจมันไม่เห็นจะโหดเลยมันต้องค่ายทหารเว้ย มันกระจอกไหนค่ายทหารอุ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีจรวดด้วยเฮ้ย โอ้โหดีอะกูชอบ กูชอบเลยค่ายทหารไหน โอ้โหรถทหารมีรถทหารเยอะแยะเยอะแยะเยอะ แยะ <laughs> เหยียบไปแล้วคันหนึ่งเฮ้ยจรวดจรวดกูขอหน่อยอึ๊บ ตั้งแต่เด็กๆสมัยอยากขี่จรวด ไหนกูลองขี่จรวดโอ้ยเอ้าไม่โดนได้ไงวะ รถถังมาเพียบเลยเว้ยเฮ้ยกูจะไหวปะเนี่ยรถถัง เฮ้ยรถถังนะเฮ้ยกูจะไหวปะเนี่ย เฮ้ยรถถังรถถังรถถังมาแล้วแต่ลองดิ ลองดิโอ้โหต่อกันมาเป็นแถวเลยเว้ย สวัสดีครับคุณรถถัง โอ้โหมึงจะไม่มาอะไรกันเยอะแยะเอายิงกันเองด้วย <laughs> กูอยู่ตรงนี้ยิงอุ้ยจับโยนโอ้ละนัดเดียวระเบิดโอ้เกินไปทุบ ทุบทุบ ไอ้เหี้ยรถถังปิวรถถังปิวโคตรไกลนัดเดียวละ เปิดนัดเดียวระเบิดนัดเดียวระเบิด นัดเดียวระเบิดแล้วก็ โยน โอ้โคตรสนุกว่ะขนาดยังไม่ปล่อยตัวเต็มนะเนี่ย ดูดิอันนี้ท่าอะไรวะ โอ้จับโยนอันนี้ท่าท่าจับโยนนะผม จับโยนแล้วก็ทุ่ม อุ้ยอันนี้ท่าอะไรวะโอ้กระโดดตบ เฮ้ยกระโดดตบ อ๋อนี่เป็นท่าตบ อ๋อนี่เป็นท่าท่าผลัก แต่ว่าเฮ้ยท่าผลัก โอ้ อันนี้ อันพวกนี้น่าจะใช้ยังไม่ได้นะผมเพราะว่า มันจะมีท่าหนึ่ง ที่ยังใช้ไม่ได้เขายังไม่ปล่อยออกมานั่นเองมา ท่าทุบเนี่ยครับสุดยอดแหละ โอ้โห รถถังกระเด็นโคตรไกล รถถังมายิงเหี้ยอะไรวะผมทำไมอยู่ฝั่งนี้ นี่มึงกลัวกูขนาดนั้นจับรถถังดิโอ้จับได้ด้วยเว้ย โอ้กูยกรถถังได้โอ้ตัวยังใหญ่ยกไม่ได้กูก็โอ้โห ไม่คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับโอ้ ไอ้เหี้ยนัดเดียวแหลก โอ้มีแค่นี้เหรอรถถัง นี่เครื่องบินลำใหญ่ถล่มได้ปะเนี่ย โอ้ลำโคตรใหญ่ยกได้ปะวะ โอ้ ยกได้ด้วยเว้ย ฟาดแม่งเลยเอาไม่โดนเฉย ยิงยิง ยิง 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 ยิงโอ้โห ไอ้เหี้ยเหยียบทีขี้กระจุย <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยนะครับ โอ้รถถังรถถังโอ้โหผมชอบต้าเหยียบมากเลยแม่งโคตรสะใจว่ามอดนี้ แต่ว่า วันนี้เขาหยุดพักร้อนปะเนี่ยไอ้เหี้ยทหารมันหายไปไหนหมดดูในแผนที่ดิ หรือว่าผมตัวใหญ่วะผมมองไม่เห็น <laughs> หรือว่ากูตัวใหญ่เกินไปวะ ฮึ ฮึ โอ้โห อุ้ย เอามันไม่ระเบิดเฉยไว้คันนี้ทนไว้ มีฮอด้วยเว้ยมีฮอด้วย มีฮอด้วยมีฮอด้วย โอ้ยเหี้ยมนุษย์ตัวโคตรเล็กทหารตัวโคตรเล็ก มา อุ้ย โอ้โหไม่เหี้ย ทุบกลางอากาศ อือ กูโมโหแล้ว กูโมโหแล้วกูตกมันแล้ว กูตกมันแล้วคองตกมันแล้วเฮ้ย อืมโอ้ไม่มีโหดกว่านี้เลยเหรอ อืม กระจุยหมดอะกูบอกเลยว่ากระจุยหมด โอ้กระจอกกระจอกนี่เหยียบเลยไอ้เหี้ยเหยียบแค่เหยียบก็พังแล้วโอ้โห โอ้โหแค่เหยียบก็พังแล้ว โอ้โห มาเหยียบเหยียบแล้วก็ถู อ๋อไม่เป็นไรเลยเว้ยเฮ้ยทำไมพวกมึงทนจังวะ ทนเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยกระเด็นโคตรไกล ทนเหรอพวกมึงทนมากใช่เป้าครับ ทนมากใช่เป้า เฮ้ยรถโอ้โหรถระเบิดโอ้ระเบิดครับ เฮ้ยมีแค่นี้เหรอเอ้า โอ้ทำไมกระจอกกันค่ายทหาร โอ้โหนี่กลัวกูไม่ใช่หนีกลับบ้านหมดแล้วเหรอ ยอมแพ้กูเลย ยอมแพ้เลยโอ้โห โอ้โหดูค่ายทหารก็ยังสู้ผมไม่ได้ โอ้ใครจะสู้ได้เหี้ยตัวใหญ่ ธานอสกูจะสู้ได้ปะเนี่ยโอ้โหนี่จรวด ทุบ ทุบมีหน้าที่ทุบทุบโอ้โหท่าโคตรโหด <laughs> ทุบหมดนะครับผม เสียงฮอใครวะโอ้โหมึงเล่นฮอยามใหญ่เลยเหรอ มึงเล่นฮอลำใหญ่เหรอมานี่ เหมือนกูกลัว มึง มานี่ เวลาโยนมันจะมีฉากโอ้โหฉากภาพแบบมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะผมเท่ว่ะ อะไรอะไรมึงไม่จบใช่ปะ มึงไม่จบไหนคน โอ้ทหาร ทหารโอ้โห ไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ใช่มันคนไม่น้อยนะแต่ว่าผมมองไม่ค่อยจะเห็นคนดูดิไอ้เหี้ยมันตัวเล็กเกินนะเว้ยให้ดู แล้วตัวมุมมองผมดิ <laughs> ตัวอย่างใหญ่นะโอ้ กูมองไม่ค่อยเห็นพวกมึงหรอกสายตาคองไม่ค่อยจะดี โอ้กลับน้ำดีกว่าเฮ้ยนั่นมันก็อดซิลล่านี่หว่าที่มุดลงน้ำทะเล <laughs> คองมันต้องเข้าป่าเว้ยแต่ว่าอันนี้คองจะมุดน้ำไปละโอ้นี่กูคองกูจะไปหาเพื่อนก็อดซิลล่ากูแหละ โอ้โห ว่ายน้ำได้ด้วยเว้ยคองไปละ <laughs> อันก็แล้วผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมอันนี้เป็นแบบเขาเอามาให้ทดลองนะครับผมถ้า mod จริงมันจะมีอาวุธแล้วก็มีแบบพวกโอ้โห แบบยังไงล่ะแบบพวกทหารตำรวจนี่เขาจะอัปเกรดเป็นแบบ ขี่จรวดอะไรมายิงถล่มเราเหมือนกับในหนังนะผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะผมว่าเขามาเปิดให้แค่ทดลองครับผมตัวเต็มยังไม่เปิดนะยังที่จริงมันจะมีอาวุธเหมือนกับในหนังครับผมที่เป็นขวานเป็นขวานสีฟ้าเหมือนหลังก็อดซิลล่าครับผมนะผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆไปละ